สวัสดีค่ะ พบกับนัทเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน Ch.Erawan สาขาศาลายาค่ะ โชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะนัทอยู่กับนิสสัน Black Edition ค่ะ เป็นกระบะแคปนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และในวันนี้นะคะนัทมาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นี้เลยนะคะ วันนี้นะคะนัดมาจัดดอกเบี้ยพิเศษค่ะ เพียงแค่ 0.49%เท่านั้นค่ะ ผ่อนยาวๆเลยนะคะ 48 งวดค่ะ หรือว่าลูกค้างบน้อยอยากจะใช้เงินออกรถไม่เยอะนะคะ สามารถทักมาหานัดได้เลยค่ะ เพราะคันนี้นะคะ นัดจัดโปรงบน้อยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ของแถมครบค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าเก่านิสสันนะคะ รับส่วนลดพิเศษไปเลยค่ะ 10,000 บาทหากใครนะคะสนใจกระบะแคป Black Edition คันนี้นะคะ สามารถทักมาหานัดได้เลยค่ะที่เบอร์ 0653616529 ค่ะ หรือว่าจะทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษ ยอดดาวน์ยอดผ่อน เอกสารการยื่นไฟแนนซ์สามารถทักมาหานัดได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นัทพาชมรอบคันค่ะ